4 กองทุน RMF ลดหย่อนภาษีอิงดัชนี S&P 500 กองแรก KUS 500 X RMF จากบลจกสิกร ลงทุนในกองทุนหลัก iShares Core S&P 500 ETF ซึ่งอิงดัชนี S&P 500 1 ปีที่ผ่านมากองนี้ให้ผลตอบแทนบวก 7.9%ค่ะ และมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 0.6%ต่อปี กองที่ 2 SCB RM S&P 500 จากบลจไทยพาณิชย์ ลงทุนในกองทุนหลัก iShares Core S&P 500 ETF กองนี้ 1 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนบวก 7.96%และมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 0.86%ต่อปีค่ะ กองที่ 3 ESUS 500 RMF จากบลจ Eastspring ลงทุนในกองทุนหลัก iShares Core S&P 500 ETF 1 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนบวก 7.33%และมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 1.79%ต่อปีค่ะ กองที่ 4 TLUS 500 RMF จากบลจทาลิส ลงทุนในกองทุนหลัก iShares Core S&P 500 ETF ค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 0.36%ต่อปี กองนี้เพิ่งเปิด IPO ไปเมื่อปลายพฤศจิกา 2568 นะคะ กอง RMF ลดหย่อนภาษีที่ลงทุนในดัชนี S&P 500 คุณมีกองไหนอยู่คะ?